สนับสนุนโดยบัตร Be First Smart Rabbit Chelsea จากธนาคารกรุงเทพ
มาถึงช่วงนี้ก๋วยเตี๋ยวก็พร้อมเสิร์ฟแล้วคุณน็อตก็พร้อมชิมว่าแล้วก็ไปลิ้มรสก๋วยเตี๋ยวไก่ฉีกที่หล่อที่สุดโอ๊ย ขอตั้งสตินิดนึงนะคะไม่ใช่ค่ะไปชิมก๋วยเตี๋ยวที่ถูกที่สุดในย่านสยามสแควร์กันเลยดีกว่าค่ะ
มาแล้วโอ้โหนี่ชามละ18 บาทใช่ไหมครับอันนี้มีเมนูอะไรให้ผมบ้างครับเนี่ย
ใช่ครับผม อันนี้จะเป็นเล็กต้มยำน้ำครับ
ครับผม
แล้วก็อันนี้เป็นบะหมี่ต้มยำแห้งครับ
ต้มยำเหมือนกันนะฮะซึ่ง
ใช่ครับ
18 บาทแต่ว่าโอ้โหเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ไม่น้อยนะถึงแม้จะราคาเพียงแค่18 บาทแต่ว่าเครื่องนี้เขาก็ให้ครบนะฮะให้ถึงเหมือนกันนะครับผม
ใช่ครับ
เดี๋ยวเรามาลองชิมเส้นเล็กต้มยำก่อนนะ รสชาติจัดจ้าน เผ็ดเหมือนกันนะเนี่ย
<laughs> เพราะพริกเราก็คั่วเองฮะ
ใส่พริกนิดเดียวนะเนี่ยเผ็ดเลย
ใช่ครับ
ตัวนี้ก็เป็นบะหมี่ เห็นชามเล็กๆแต่ว่ารสชาตินี่จัดจ้านใช้ได้เลยนะครับเนี่ย
นี่ไม่มีผงชูรสนะครับ
ครับผมรู้แล้วครับ
<laughs>
ถือว่าเป็น เมนูเส้นจานเล็กที่รสชาติในจัดจ้านเลยนะครับผมแต่เห็นว่าทางร้านเนี่ยไม่ได้มีแค่เมนู18
ครับผม
บาทเท่านั้นใช่ไหม
ใช่ครับก็จะมีไซส์ใหม่เพิ่งเปิดตัวเดือนนี้ครับ
ก็มีหลากหลายด้วย ครับผม
ก็จะมีไซส์ M กับ XXL เลย
อันนี้คือไซส์อะไร
XS
XS S มีไหม
ไม่มีครับ
ผ่านไปเลยผ่านไป
M
M เลย M L มีไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีแล้วไปไหน
XXL ครับ
มันต่างกันขนาดไหนเนี่ยไซส์ XS M กับ XL
ก็ อันนี้18 บาทใช่ไหมครับไซส์ M ก็จะ138
ชามขนาดไหน
ทาน2คนได้ครับน่าจะ
ทานสองคนได้สบายๆ
สบายๆฮะ
คือหนึ่งคนที่จุกแน่นอน
ถึงว่าจุกแน่นอน
XXL ล่ะใหญ่ขนาดไหน
XXL นะครับก็ประมาณ5คนฮะ
5 คนทาน
ได้ฮะ
ทั้งหมดคือก๋วยเตี๋ยวไก่ฉีกสูตรอยุธยาหมดเลย
ใช่ครับ ใช่ครับแต่จะเพิ่มมาตรงที่มีน่องไก่ตุ๋นขึ้นมาครับผม
ก็คือได้กินอย่างเต็มอิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับผม
ใช่ครับผม
เหล่าสาวกคนกินเส้นทั้งหลายขอแนะนำเลยค่ะว่าถ้าอยากอิ่มแบบเบาๆก็กินไซส์ XS กินแบบสวยๆกินแบบเก๋ๆแต่ถ้ามาแบบเป็นทัวร์เรียกว่ามายกแก๊งขอแนะนำเลยค่ะสั่งไซส์ XXL รอบนอกจากจะอิ่มยกก๊วนกันแล้วยังได้เครื่องแบบจุใจอีกด้วยเอาเป็นว่าอยากอิ่มแบบไหนอยากอิ่มสไตล์ใดที่ร้านมีให้เลือกตามใจชอบเลยล่ะค่ะ
เห็นว่ามีการแข่งขันอะไรด้วยข้างหน้าเนี่ย
อ๋อก็คือตอนนี้ครับในชาม XS ของเราเนี่ยครับก็ถ้าใครทานได้เยอะที่สุด ก็จะทานฟรีไปเลยทุกอย่างนะครับ
ไอ้เยอะที่สุดที่ว่านี่มันต้องกี่จาน
จริงๆแล้วเราจัดแคมเปญเนี่ยครับตั้งแต่ตอนเปิดร้านว่าใครทานได้เยอะที่สุดภายใน1อาทิตย์แข่งกัน1อาทิตย์
ครับ
ว่าจะมีใครมาทานได้เยอะสุดต่อครั้ง ก็คือจะทานฟรี1ปีไปเลย
ทานฟรี1 ปี
ใช่ครับแล้วก็ตอนแรกอ่ะมันเยอะสุดที่30กว่าชาม
30 กว่าชามเยอะที่สุด
ใช่ครับพอหมดโปรโมชั่นนี้ไปเสร็จผมก็ตั้งว่าคนที่ได้30กว่าชามเนี่ย ใครมาล้มคนนี้ได้ก็จะทานฟรีครั้งนั้นไปเลย
อ๋อ
แล้วมันก็มาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆตอนนี้ครับอยู่ที่42ชาม
ผู้ชายหรือผู้หญิง
ผู้ชายครับผม
ใช้เวลากี่นาที
1ชั่วโมงครับ
ผู้หญิงล่ะผู้หญิงเคยทำสูงสุดเท่าไหร่
ผู้หญิงมีจัดแข่งนะครับก็อยู่ที่24ชาม
อ้าววันนี้เล่าเส้นเป็นเรื่องมาทั้งทีนะครับผมเดี๋ยวผมจะจัดการแข่งขันสำหรับแฟนๆรายการของเรานะครับวันนี้ได้เชิญผู้แข่งขันทั้งหมด4คนด้วยกันเพื่อมาทำลายสถิติของทางร้านถ้าทานเกินร้านเลี้ยงถ้าทานไม่ถึงถ้าเราจ่าย
ครับผม
สำหรับกติกาการแข่งขันทานก๋วยเตี๋ยว 15 นาทีตีกรุง ซึ่งเป็นแคมเปญพิเศษที่เล่าเส้นเป็นเรื่องและร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ฉีกเข้ากรุงจัดขึ้นในครั้งนี้ ผู้เข้าแข่งขันต้องแข่งกันทานก๋วยเตี๋ยวไก่น้ำใสและก๋วยเตี๋ยวไก่แห้งให้ได้จำนวนชามเยอะที่สุด ภายในระยะเวลา 15 นาที มาลุ้นกันว่าใครจะเป็นผู้พิชิตชัยชนะในครั้งนี้ค่ะ ผู้เข้าแข่งขันคนแรก ยักษ์ตากล้องมืออาชีพที่ขอวางมือจากกล้องมาจับตะเกียบ งานนี้ฟาดเรียบแน่นอน ผู้เข้าแข่งขันคนที่ 2 ปานสาวน้อยร่างเล็ก FC รายการเล่าเส้นเป็นเรื่อง งานนี้อยู่ที่ใจไซไม่เกี่ยว ผู้เข้าแข่งขันคนที่ 3 เล็กดาวิกา เจ้าหญิงแห่งโพเดียม 15 ขอลงจากโพเดียมมาคว้ามงจากการแข่งขันในวันนี้นี้และผู้เข้าแข่งขันคนสุดท้าย เตยน่านนะสิ สาวเหนือเมืองน่านที่ลงทุนบินลัดฟ้า เพื่อมาคว้าแชมป์กับแคมเปญนี้ มาร่วมลุ้นร่วมเชียร์แต่ไม่ต้องร่วมโหวตเพราะไม่มีช่องทางการโหวตว่าแต่ใครจะเป็นแชมป์จากการแข่งขันทานก๋วยเตี๋ยว 15 นาทีตีกรุงวันนี้ ไปชมกันเลย
และทั้ง4ท่านนี้นะครับคือผู้เข้าแข่งขันของเราในวันนี้นะครับผมเดี๋ยวแนะนำตัวกันสักนิดนึงนะครับคุณคือใครครับ
ชื่อยักษ์ครับ
คือยักษ์มาจากไหนครับ
อ่อนนุชครับ
อ่อนนุชนะฮะคนนี้นี่เรียกได้ว่ากินล้างกินผลาญครับกินบ้านกินเมืองนะครับผมท่านออกมาครับ
ชื่อปานค่ะ
คุณปานนะครับมาจากไหนครับ
ค่ะ นนทบุรีค่ะ
นนทบุรีนะฮะมาถึงคนนี้บ้างนะครับคุณคือใครครับ
เล็กดาวิกาค่ะ
เล็กดาวิกาหน้าเธอจะคุ้นๆนะครับผมนี่ไปทำอะไรมาเพิ่มหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ค่ะ สวยสวย ทำจมูกค่ะ <laughs> เราเล่นเราเล่นเราเล่น
ทำจมูกนะฮะ เอามาจากไหน
มาจากราชวัตรค่ะโอ้แหล่งของกินแหล่งของกิน
ราชวัฒน์นะครับผม อ๋อปกตินี่ทานของเยอะไหม
เคยทานก๋วยเตี๋ยวนะทานเล็กๆอย่างเงี้ยนะ ขนาดนี้เลย
สูงขนาดนั้นเลยเหรอ
มันวางอยู่บนหลังตู้เย็นไง
นั่นค่ะขอบคุณค่ะ มีสาระนะเราเนี่ย <laughs> มาคนต่อไปจ้ามาไกลมากมาจากน่านเลยนะเคยทานก๋วยเตี๋ยวเยอะที่สุดขนาดไหน
สองชาม
2 ชามแล้วเราจะชนะไหมเนี่ย
ไม่มาชามใหญ่ไง
อ๋อแต่ชามใหญ่เห็นชามเล็กๆแบบนี้สู้ไหม
สู้ตายค่ะ
ถ้าพร้อมแล้ว จับเวลา เริ่มเลยครับเริ่มเลยครับเร็วเลยเร็วเลยรีบกินเลยชักยักษ์อย่าช้ายักษ์อย่าช้าอย่ายอมแพ้มาแล้วฮะคุณนิวเชิญเสิร์ฟเลยครับคนนี้ทานเร็วครับ เวลาผ่านไปแล้ว1 นาทีนะครับผมเด็กน่านของเราหมดชามที่2เป็นที่เรียบร้อยนะครับเล็กดาวิกาเริ่มชามที่3นะครับผมน้องปานชามที่2กำลังจะหมดนะฮะส่วนยักษ์หมดชามที่3เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมส่วนเล็กดาวิกาเริ่มปาดน้ำตานะครับผม หมดชามที่4นะครับผมรู้สึกไงบ้างครับคุณเล็กครับ
คนเสิร์ฟรอค่ะ
อยากกินไหมฮะ
อยากกินค่ะ
<laughs> เวลาตอนนี้เหลือ7 นาทีนะครับดูจากการเรียงจานแล้วเนี่ยของยักษ์กับเล็กดาวิกาเนี่ยสูสีกันมากๆนะครับส่วนผู้หญิงเนี่ยก็ไม่น้อยหน้านะครับตอนนี้คุณปาเนี่ยเหมือนจะนำไปหน่อยๆนะครับผมส่วนน้องน่านของเราเนี่ยกำลังพยายามตามด้วยก๋วยเตี๋ยวชามแห้งก่อนนะครับคุณยักษ์ครับตอนนี้รู้สึกไงบ้างครับ
ได้อยู่ครับ
ได้อยู่นะครับยังได้เล็กเล็กเป็นไงครับ
นกแก้วแล้วค่ะนกแก้วแล้ว
นกแก้ว
มาคอ
มา
แล้ว
พอแล้วครับ
ซุปนะครับครับ
ขอบคุณค่ะ ถ้าชนะเนี่ยไม่ขอตังค์ได้ไหมขอเป็นแฟนกันได้ไหม
โอ้โหงั้นเดี๋ยวทำให้คนเยอะๆพิเศษนะ
เดี๋ยวก็เลี้ยวก็เลี้ยว
โกงไหมครับไม่หมดนะเหลือครับ
อันนี้ถือว่าไม่หมดเหรอ
เหลือคำหนึ่งอะ
เหลือคำนึงต้องกินให้หมดนะครับเล็กอย่าโกงครับผม10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0หมดเวลาวางช้อนครับวางเลยครับผมทุกคนวางช้อนนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่าใครจะเป็นผู้ชนะนะมาดูของน้องเตยของเราก่อนนะครับ 13 จานนะครับผมโหเป็นไงบ้าง
โอ้ย จะอ้วก
จะอ้วก ถ้ายังต้องแข่งต่อกินไหวไหม
แน่นแน่ ไม่ไหวแล้วมือชาไปหมดแล้วค่ะ
มือเท้าแล้วกินไม่ไหวนะเล็ก เป็นยังไงบ้าง
บอกเลยว่า <laughs> ไม่ไหวแล้วค่ะ
สบาย ไม่ไหวแล้ว ทั้งหมดกินไปกี่จานเดี๋ยวเรานับกันอันนี้หนึ่งนะ19 ชามด้วยกันนะครับผมโห
สุดยอดนะ
เยอะไหม
เยอะเยอะครับ
เออว่าเยอะนะมาถึงคุณปานบ้างตรงนี้คุณปานนะฮะวางได้ระเกะระกะมากเลยนะครับชามตอนนี้นะครับ15 ชามนะครับโอ้โหสุดยอดมากเลยนะฮะนี่คือแฟนรายการเล่าเส้นเป็นเรื่องของเรานะครับรู้สึกไงบ้าง
จุกมากเลยค่ะตอนนี้
จุก มาถึงนี่ผู้ที่ ฝากความหวังของบริษัทมัชรูมเทเลวิชันและรายการเล่าเส้นเป็นเรื่องไว้นะครับผมรู้สึกไงบ้างครับตอนนี้
เวลาหมดเร็วไปหน่อยครับ
โอ้โหเวลาหมดแล้วคือจะกินต่อนี้ยังกินได้อีก
ได้อยู่ครับ
เดี๋ยวเรามานับกันดีกว่านะฮะว่ายักษ์เนี่ยกินไปทั้งหมดกี่ชาม21 22 23 24 24 ชาม การแข่งของเราก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ15 นาทีนะครับผู้ชนะของเราก็คือคุณยักษ์นะครับทานไปทั้งหมด24 ชามเก่งมาก
สุดยอดครับ
วันนี้ผู้แพ้ไม่ต้องเสียใจนะคุณนิวเขามีรางวัลปลอบใจมาให้ด้วย
ใช่ครับ
ใช่เป็นอะไรครับคุณนิวครับ
เป็นยาย่อยครับ
ยาย่อย
<laughs> ช่วย
แก้ย่อยนะฮะ
ช่วยย่อยครับช่วยย่อย
ช่วยย่อยนะทานไปขนาดนี้นะครับผมก็ถือว่าทุกๆคนนี่เก่งมากๆเลยนะครับคุณนิว
<laughs> ใช่ครับผม
ฝากเชิญชวนผู้ที่บอกว่าคิดว่าตัวเองแน่ตัวเองเจ๋งในการกินเนี่ยให้มาแข่งขันตรงนี้กัน
ได้ครับผมก็กิจกรรมแบบนี้ครับก็จะมีอยู่ตลอด ทุกวันครับ
ครับผม
ว่าคุณพร้อมเมื่อไหร่ออกกำลังกายเสร็จเมื่อไหร่มาแข่งได้เลยครับ
สถิติตอนนี้คือ42 ชาม
42 ชามถ้าเกิน 42 ชามนะครับได้ 43 ชามฟรีหมดเลยครับ
ทุกอย่างฟรีหมดไม่มีค่าใช้จ่ายเลยเดินทางมาแข่งขันที่ร้านเนี่ยมายังไง
ฟรีหมดเลย ใช่ครับผม ก็นั่ง BTS มาก็ได้ครับสถานีสยาม
ครับผม ครับผม
ลงฝั่งอังรีดูนัง
ครับ
ตรงข้ามกับพารากอนนะครับตรงข้ามกับโรงพยาบาลตำรวจด้วย
ครับผม อยู่ตรงนี้เลยใกล้ๆร้านเปิดปิดกี่โมงครับ
เปิดตั้งแต่ 10 โมงครับจนถึง 4 ทุ่มครึ่ง
โอเควันนี้ต้องขอบคุณคุณนิวมากๆนะครับขอบคุณผู้แข่งทุกคนนะครับส่วนคนที่แพ้นะฮะก็เคลียร์บิลกับคนนี้นะฮะเก็บตังค์ที่คนนี้นะครับผมโอเควันนี้ขอบคุณทุกคนมากเลยครับขอบคุณคร
ขอบคุณนะครับ ได้ครับ <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ับ
เรียกว่าได้ทั้งความสนุกและได้ความเซอร์ไพรส์กับเมนูเส้นหลักสิบที่เริ่มต้นความอร่อยเพียงแค่ชามละ 18 บาทเท่านั้น ส่วนใครที่คิดว่าทำได้ดีทำได้ไวสามารถมาล้มสถิติของที่ร้านได้ ก็เข้ามาท้ารบได้เลยค่ะ เพราะถ้าสามารถทำได้มากกว่าก็รับสิทธิ์กินฟรีทุกเมนูกันไปเลย โอ้ my god พระเจ้าจอร์จหล่อแล้วยังใจดีใจปล้ำมากๆ